กิจกรรมจิตอาสา 904 เราทำความดีด้วยหัวใจ วันที่ 12 กันยายน 2566 เมื่อเวลา 9 นาฬิกา นายสิทธิชัย สวัสดิ์แสน รองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี เดินทางเป็นประธาน โครงการปรับแต่งภูมิทัศน์ที่โคกหนองนาสัปปายะ ศูนย์ปฏิบัติธรรมสมเด็จพระสังฆราช ณ ที่ตำบลลำลูกกา อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี นาวาอากาศเอกพิเศษ จณัตว์ ภัทรดิลก ผู้บังคับการกรมทหารต่อสู้อากาศยานรักษาพระองค์ ได้มอบหมายให้นาวาอากาศโทนิทัศน์เจริญกิจ ผู้บังคับกองพันทหารต่อสู้อากาศยาน 2 กรมต่อสู้อากาศยานรักษาพระองค์ นาวาอากาศตรีธภัทร สิงห์โตแก้ว หัวหน้าจิตอาสาอำเภอลำลูกกา พร้อมด้วยกำลังพลจิตอาสา 904 และข้าราชการ จากหลายภาคส่วน โดยมีนายสิทธิชัย สวัสดิ์แสน รองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีเป็นประธาน พร้อมด้วยนายสมชาย ศรีนาวงศ์ นายอำเภอลำลูกกา ส่วนข้าราชการของอำเภอลำลูกกา องค์การบริหารส่วนตำบล ในพื้นที่อำเภอลำลูกกา และกำนันผู้ใหญ่บ้าน พร้อมด้วยประชาชนจิตอาสา ร่วมกันทำกิจกรรม จิตอาสา ปรับแต่งภูมิทัศน์ ตัดหญ้า ปลูกต้นไม้ พร้อมทั้งยังมีการบำรุงดินในพื้นที่โคกหนองนาสัปปายะ ที่ตำบลลำลูกกา อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี ทั้งนี้เพื่อพัฒนาเป็นศูนย์การเรียนรู้ในอนาคตต่อไป
พี่น้อง จิตอาสาพี่น้องชาว ลำลูกกา โดยเฉพาะในระหว่างทหารนะที่ได้ให้ ความช่วยเหลือ ในศูนย์แห่งนี้มาโดยตลอดนะครับ เราได้ร่วมมือร่วมสร้างร่วมทำ กันมาเข้ามาร่วมกันนะครับมาเป็นวิทยากรบางคนก็อาจจะเข้ามาดูในฐานที่รู้ทั้ง8ฐาน ครับบางคนก็ลงดำนาแล้วก็ยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างนะ ที่ต้องปรับปรุงพัฒนานะครับตอนนี้ผมเองก็พยายามที่จะ
ก็เน้นย้ำนะครับ อุปกรณ์ที่ได้เลยนะครับ เรามีน้ำดื่มนะครับ น้ำดื่มบริการบริเวณเต็นท์นะครับ วันนี้ก็ ส่วนใหญ่ก็เป็นมืออาชีพนะครับที่มาทำ
วันนี้ทางอำเภอลำลูกกา โดยท่านนายอำเภอแล้วก็ กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยสารวัตรกำนัน รวมทั้งทางฝ่ายท้องถิ่นนะและก็พี่น้องทหาร ได้มาร่วมกันทำจิตอาสา ในการที่จะ ปัดกวาดทำความสะอาด ตัดหญ้าในสวนที่โคกหนองนา สัปยะและรมณียสถานในฐานปฏิบัติธรรมสมเด็จ พระสังฆราช ซึ่ง เราได้มีการดำเนินการปลูกต้นไม้มีการปรับปรุงสถานที่และก็มีการสร้างฐานเรียนรู้ 8 ฐานเรียนรู้นะที่จะให้พี่น้องประชาชนนักเรียนนักศึกษาหรือแม้แต่นักท่องเที่ยวเนี่ยได้เข้ามาเที่ยวชมนะและก็มา เรียนรู้นะในฐานเรียนทั้ง8ฐาน วันนี้ก็ พี่น้องชาวบ้านนะครับที่นำเรียนไปนะก็จะมาช่วยกัน ทำความสะอาดมาช่วยกัน ตัดหญ้าที่รกเนื่องจากช่วงนี้ฝนตกชุกนะครับ ก็ดูแลสถานที่ให้อยู่ในความสะอาดเรียบร้อยนะครับเพื่อที่จะรองรับ พี่น้องประชาชนที่เข้ามาเที่ยวชมจิตอาสาต่อไปครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ